ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าการตั้งคำถามเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญนะครับของกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูล นะครับเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับมาดูนะครับมาดูกระบวนการตั้งคำถามก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเคสนี้มันเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์นะครับเอ่อ ของผมเองเลยเป็นตัวอย่างที่ผมเอามาทำให้พวกเราดู นะครับก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เอ่อมันมีคำถามเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นกับประเทศไทยก็คือ เอ่อปัญหาของจำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนน นะครับที่เอ่อต้องเรียกว่า จำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนนของประเทศไทยเนี่ยสูงมากๆนะครับจนมีข่าวถึงขนาดว่าโอ้โหสูงเป็นอันดับต้นๆนะครับของโลกเลย นะก็ ก็เลย มีคำถามแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกิดขึ้นจาก ช่วงนี้ครับ นะครับมีข่าว มีข่าวข่าวหนึ่งนะครับก็คือข่าวใน เอ่อเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากไทยรัฐออนไลน์ในวันที่สองมีนาเอ่อสองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็คือเป็น ปีใหม่ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเลย นะครับก็ดับยี่สิบห้าศพเลยครับ นะครับครั้งเดียวอุบัติเหตุนี้ครั้งเดียวเลยรถตู้ประสานงาปิกอัพที่บ้านบึงนะครับซึ่ง ผมอยากจะบอกว่า พวกเราครับ อันเนี้ยพอมันมีข่าวข่าวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนตอนที่มีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรต่างๆเกิดขึ้นมามันก็มักจะมีกระแสสังคมเกิดขึ้นว่า จง จัดระเบียบรถตู้เนื่องจากอันนี้เป็นข่าวที่ ผู้เสียชีวิตนะครับก็คือทั้งรถปิกอัพแล้วก็ทั้งรถตู้แต่ว่า สาเหตุเนี่ยเกิดจากคนขับรถตู้เนี่ยหลับในคนขับรถตู้ก็คือคนขับรถตู้ประจำทางนะครับ นะครับก็ปรากฏว่าเขาหลับในพอหลับในเสร็จก็ไปชนกับปิกอัพ นะพอพอชนก็ เสียชีวิตนะครับแต่ว่า เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็ มันก็เลยกลายเป็น ประเด็นนะครับกลายเป็นประเด็นที่มีคนพูดกันว่า ถึงเวลาที่จะจัดระเบียบรถตู้แล้วหรือยัง นะครับ ผมก็เลยเกิดคำถามกับตัวเองเนี่ยแหละครับว่าอืม คำถามแรกของผมเลยนะก็คือถึงเวลาจัดระเบียบรถตู้แล้วหรือยัง พวกเราครับพอเราตั้งคำถามเนี่ย นะครับเราก็ต้องไปดูว่าข้อมูล นะครับข้อมูลที่จะได้มาเนี่ยนะครับเราเราจะทำยังไงมาจากไหนนะครับแล้วก็เรามาตั้งคำถามให้มันเป็น แปลงให้อยู่ในรูปของคำถามที่แบบตอบได้นึกออกไหม จากคลิปที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากรู้นะตอนนี้พวกเราครับจินตนาการไปพร้อมๆกัน นะครับ ถ้าผมอยากรู้ว่าถึงเวลาจัดระเบียบรถตู้แล้วหรือยังเนี่ย พวกเราว่าคำถามที่มันตอบได้ด้วยข้อมูลจริงๆมันคืออะไรครับ ใช่ครับจำนวน บางคนก็อาจจะคิดอย่างอื่นเนาะแต่ว่าหลายคนก็มาเลยก็จำนวนผู้เสียชีวิตจากรถตู้นี่แหละนะครับ ผมก็ก็เริ่มกระบวนการจำได้ไหมครับ Data Science Process พอเราตั้งคำถามเสร็จแปลงคำถามเป็นเราอยากรู้จำนวนผู้เสียชีวิตบนรถตู้นะครับ เราก็ไป get data นะครับ ไป get data ซึ่ง Data เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไปเอาจาก data dot go dot th นะครับ เดี๋ยวในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะมีตัวอย่างนะครับของข้อมูลนะที่ผมอยากจะให้พวกเราไปลองใช้นะครับจากจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะครับ แต่หลัก ๆ ก็จะเป็น สอง แหล่งที่รวบรวม Data Catalog นะครับ อาจารย์พิธิพลได้พูดไปแล้วนะว่ามันสำคัญยังไงนะครับ นั่นคือสาเหตุที่เราเอา Data Catalog มาแปะไว้นะก่อนหน้านี้นะครับ เอาเป็นว่าสมมติว่าสมมุติว่าทุกคนเชี่ยวชาญกระบวนการต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไป get data มา explore data มานะครับ explore สร้างโมเดล visualize นะครับ โมเดลมันไม่จำเป็นต้องเป็นโมเดลทางด้าน machine learning นะครับ มันเป็นโมเดลอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มามา visualize ข้อมูลนะครับ เพื่อจะดูแล้วก็ตั้งคำถามต่อนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆเอ่อพวกเราครับ ผมก็ไปได้ข้อมูลมานะครับ พยายามไปหาข้อมูลว่า เอ๊ะ เรามีข้อมูลในช่วงไหนบ้างไหมนะครับ ซึ่งจริงๆนะปัจจุบันเรามีข้อมูลเอ่อเยอะกว่านี้นะครับนะครับ แต่ว่าผมก็ในเมื่อมันเป็นช่วงปีใหม่นะครับ ผมก็ไปเอาข้อมูล เจ็ด วันอันตรายของช่วงปีใหม่มานะครับ ช่วงปีใหม่ ก็ปรากฏว่าไปได้ข้อมูลจาก data dot go dot th นะครับเอ่อของปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นช่วง เจ็ด วันอันตราย แล้วก็สิ่งแรกที่ผมอยากรู้เลยครับ ผมอยากรู้มากว่า บนรถตู้เนี่ยเสียชีวิตยังไงกี่คนนะครับ แล้วปรากฏว่าในข้อมูลที่ได้มาเนี่ยประมาณ สองแสน กว่า record ที่ประกอบด้วยทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะครับ ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ สามพันห้าร้อย กว่าคนใน สองแสน กว่าคนนั้นนะครับ บาดเจ็บเยอะเลยครับ เสียชีวิต สามพันห้าร้อย กว่าคน พวกเราครับ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จินตนาการเลยครับ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แปด ปี ผมถามเลยครับ สามพันห้าร้อย คนที่เสียชีวิต เสียชีวิตจากรถตู้กี่คนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ทำเองนะครับ ปกติถ้าเป็นคลิปวิดีโอที่มาจากฝั่งนวัตกรรมการเรียนรู้เขาจะมี sound effect โอ้มีคลิปมีนะ แต่พวกเราไม่เป็นไร เราผมเดาว่าพวกเราก็นั่งฟังไปด้วย แล้วก็จริงๆ อาจจะจินตนาการแบบฟังพอดแคสต์ไปเลยก็ได้ว่า โอ้อาจารย์สุกรีกำลังนั่งแบบบรรยายโดยที่ไม่จำเป็นต้องดูรูปนะครับ ก็นั่ง เป็นไงครับ กี่คนครับ แปด ปี สามพันห้าร้อย กว่าคนทั้งหมดคำถามคือรถตู้เสียชีวิตกี่คน คำตอบครับนะครับ หลังจากที่ทุกคนลองเดาแล้วเนี่ย คนขับเสียชีวิตทั้งหมด แปด คนครับ ผู้โดยสารเสียชีวิต สิบสี่ คน นั่นคือเหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่เจอ Veracity นะครับ บางคนบอกโอ้ น้อยจังเลย น้อยจังเลย อ่ะน้อย อ่ะน้อย น้อยก็น้อย แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่บ้านบึงเกิดอะไรขึ้นครับ ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าเราเก็บข้อมูลต่ออีก สอง ปี มันจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สิบ สิบเอ็ด คนนะครับ คนขับ หนึ่ง นะครับ เป็น เก้า นะครับ ผู้โดยสารอีก สิบ เป็นเมื่อกี้ สิบสี่ ก็เป็น ยี่สิบสี่ แต่ปีเดียวพีคขึ้นมากระโดดมา สิบ คนเลยเห็นไหมครับ นะครับ เราก็มันไม่ได้เฉลี่ยทุกปี ปีละ สองสาม คน ปีละ สองสาม คน ไม่ครับ มันมีปีนี้ที่ทำให้ข้อมูลพีคขึ้นมา เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ก็ต้องระวังเรื่องนี้ ถ้าเราจะต้องสรุปอะไรบางอย่าง ก็ต้องคอยระวังนะครับ พอผมพบแบบนั้นครับ นี่คือกราฟนะครับ จริงๆก็หลายคนก็ทัก เอ๊ะ อาจารย์ Data Visualization ทำเป็นกราฟแท่งไม่ดีหรอ ผมบอกไม่ ผมอยากเห็นให้มันเป็นสัดส่วนแบบนี้เลย อ้วนๆ ใหญ่ๆ กว้างๆ ให้มันเห็นไปเลยครับ ปรากฏว่ารถตู้อยู่ไหนครับ รถตู้ รถตู้อยู่ไหนครับ รถตู้อยู่นี่ สีนี้เล็กกระจิ๋วหริวที่นี่ อ้าว โอ้ แล้วบิ๊กบึ้มสุด เกิดอะไรขึ้นครับ รถจักรยานยนต์ไง พวกเราครับ พวกเราครับ โอ้ พอเจอแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปในกระบวนการ Data Science Process พอ get data มา explore แป๊บหนึ่ง ฟึบ เด้งกลับไปเลยครับ ปึ๊บ ไปเปลี่ยนคำถามใหม่ มันกลายเป็นว่ารถตู้คือ portion เป็นสัดส่วนของข้อมูลที่เราไม่น่าสนใจละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำน่าจะต้องถ้าอยากเราเราเกิดคำถามใหม่ละครับว่า โอ้โห พอเห็นแบบนี้แล้ว ถ้าเราสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ได้อะครับ มันก็จะเป็นสัดส่วนที่เยอะมากเลยนะครับนะครับ ต่อให้ไม่เสียชีวิตจากรถตู้เลยนะครับ นะครับ หายไป ยี่สิบสอง คนนะครับ แต่ว่ายังมีผู้เสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์อีก สองพัน คน นะครับทำแทบตาย หายไป ยี่สิบสอง คนกลับมาพยายามแก้ส่วนนี้ นะครับให้ได้นะครับ เราจะลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่า ยี่สิบสอง คนแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้น เราไปดูกันไหมครับ ว่า คำถามเปลี่ยนไปยังไง จากเดิมเนี่ยเราบอกว่าถึงเวลาจัดระเบียบรถตู้แล้วหรือยังคำถามคือจำนวนผู้เสียชีวิตจากรถตู้เป็นเท่าไหร่ ตอนนี้คือทำอย่างไรจึงจะลดลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูครับว่าอ่ะเปลี่ยนคำถามใหม่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนคำถามจากทำยังไงจะลดใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกแล้วเหมือนที่ผมบอกครับทำยังไงจะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้วสาเหตุมันคืออะไรล่ะครับ นะครับ แยกสาเหตุก่อนเลยครับ ตามความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย น่าจะถูกรถใหญ่ทับ ชน นะครับ เสียชีวิต นะครับ ผมก็คิดเลยครับ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น โอ้ มันมีข้อมูลในข้อมูลเนี่ยนะครับ เขามีเรียกว่า เอ่อ ส่วนที่เป็น คู่กรณีของรถจักรยานยนต์ นะครับ คู่กรณีครับ จากที่ผมเดาว่าเสียชีวิตจากการชนรถใหญ่ อ่ะ ไม่เลว สองพันห้าร้อย คนเนี่ย ชนรถใหญ่เนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนเลยนะ พอชั่นนี้ไม่เลวนะครับ แต่ พอชั่นที่ใหญ่สุดคือ ไม่มีคู่กรณีครับ ล้มเองครับ ไม่มีคู่กรณี slash ล้มเอง ต่างกันนะครับ ล้มเองคือคู่กรณีก็คือถนนนะครับ นะครับ แต่ว่าไม่มีคู่กรณีคือชนขอบราวสะพาน นะครับ ตกจากสะพาน ชนต้นไม้นะครับ ชนเสาไฟฟ้านี่คือการไม่มีคู่กรณี นะครับ ถัดมาอันดับถัดมาก็คือชนกับปิกอัพ นะครับ ชนกับรถจักรยานยนต์ด้วยกันเองนะครับ ชนกับรถเก๋งนะครับ ไม่ทราบนะครับ ส่วนที่ผมเดา รถบรรทุกไม่ได้เยอะครับ ไม่ได้เยอะเลย พวกเราครับ พอเรามีแบบนี้เนี่ย พอเราเห็นกราฟรูปนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ทุกคนก็จะ โอ้ แต่ละ portion มันก็มาด้วยเหตุผลที่ไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับ นะครับ การไม่มี เจ็ดร้อยแปด คน คู่กรณีเป็นเสาไฟ ต้นไม้ ราวสะพาน การแก้ปัญหาแบบนี้ ที่เขาไม่มีคู่กรณี มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมครับ เราเคยเห็นเราเคยเห็นความพยายามของการแก้ปัญหาในลักษณะนี้อยู่บ้างแล้วนะครับ หลายคนก็บอกว่าอ๋อก็เป็นเพราะว่าไม่มีสติไง เป็นเพราะไม่มีสติจากการเมาอ่ะอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องไปดูว่าสัดส่วนของการเมาในส่วนนี้นะครับมันมันแตกต่างจากส่วนอื่นหรือไม่นะครับ คือมันเกิดเกิดจากส่วนอื่น แตกต่างจากส่วนอื่นหรือไม่คนที่ดื่มกับไม่ดื่มนะครับเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละอันแต่ละอันมันก็จะมีสาเหตุที่แตกต่างกัน ไม่มี one size fits all นะครับ ก็แก้กันไปนะพอแก้เสร็จแก้ตรงนี้ เอ๊ะ เราอาจจะมีข้อมูลอื่นเพิ่มเติม ผมอยากรู้จังเลยครับว่าแล้วเวลาล่ะ เวลาเกิดเหตุล่ะ มีผลไหมหนอนะครับ ไปดูกันครับนะครับ เวลาเกิดเหตุมีผลไหมนะครับ นี่ครับ พวกเราครับ เวลาเกิดเหตุเนี่ยจะเห็นเลยครับ ช่วงพีคของการเกิดเหตุคือช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายาวไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ช่วงนี้นะครับนะครับ หวังว่าทุกคนคงเห็นภาพนะนะครับนะครับอ๋ออ่ะนะครับ นี่ครับ อ่ะดูนะครับนะครับ กราฟของเรานะ เป็นไปแบบนี้เลยนะครับ สิบเจ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ พีคสุดนะครับ แล้วแถมด้วยมี ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาด้วยนะครับ ท่อนนี้นะครับนะครับ ท่อนนี้ก็เรียกว่าก็พีคอยู่นะครับ พีคอยู่เหมือนกันนะนะครับ ผมเปลี่ยนสีของตัวนี้นะครับอ่ะเห็นไหมครับนะครับ ช่วงนี้เขาก็พีคไม่เบาเลยนะครับนะครับนะนี่ครับ ก็สูงเรียกว่าสูงนะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุในแต่ละช่วงเวลามันก็แตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องไปพยายามพยายามทำความเข้าใจปัญหาว่าอ๋อเออสิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มันเริ่มที่ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกานี่น่าจะเป็นตัวเลขที่ เริ่มงาน เลิกงานนะครับ เริ่มการเลิกงาน เริ่มการสังสรรค์งานในช่วงปีใหม่นะ ก็จะเห็นว่าอ่ามาพีคช่วงนี้นะนะครับ แล้วก็ช่วง ยี่สิบสี่นาฬิกาต้องเดาไหมครับ ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาเนี่ยนะครับ ต้องเดาไหมครับทุกท่าน พวกเราครับ เดาไหม ไม่ต้องเดาเลยครับนะครับ ไม่ต้องเดาเลยครับ มันคือ หลังจาก เที่ยงคืนนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า เพื่อเป็นการไม่ทำให้เราพลาดในการวิเคราะห์นะครับผมก็เลยสร้างกราฟขึ้นมารูปหนึ่งเป็นกราฟเอ่อ stack นะครับเป็นกราฟนี้เลยนะครับก็ เอ่อ เป็นกราฟที่ แสดงจำนวนเลยครับ นะครับแสดงจำนวนของแต่ละเรียกว่ารายชั่วโมงครับ นะครับอย่างช่วงนี้นะครับนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเอ่อช่วงพีคนะครับช่วงหนึ่งนะ ก็ไล่มานะครับเอ่อ สี สีนี้นะครับสีนี้ก็จะมี เอ่อ เรียกว่า จะเป็นรอยต่อนะครับ ของตรงนี้นะครับนี่ นะครับก็แถวแถวราวๆนี้นะครับ นะครับแถวแถว สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับของวันที่สามสิบ นะครับอันที่มันใหญ่ขึ้นก็คือปริมาณที่มันมากขึ้นนะครับของเวลาเนี้ยห้าโมงเย็นของวันที่สามสิบ นะครับก็น่าจะเป็นจำนวนที่เกิดจากวันที่สามสิบน่าจะมีบ่อย นะครับก็คือเป็นการเหมือนเริ่มออกเดินทาง นะครับแล้วนี่ครับสีเอ่อโอโรสนะครับสีนี้นะครับยี่สิบสี่ถึงหนึ่งนาฬิกานะครับตรงนี้เลยนะครับ นะครับท่อนนี้นะครับปึ๊บนะครับ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งนาฬิกาก้อนนี้นะครับนะครับเขาไม่ต้องบอกเลยครับ นะครับไม่ต้องเดาด้วยครับวันที่หนึ่งนะครับเช้ามืดวันที่หนึ่งมกราคมเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกา มันคือเวลาของการ หลังจากการเคาน์ดาวน์เรียบร้อยนะครับก็จะมีเสียชีวิตเยอะๆอยู่สองช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ใช้ข้อมูลชุดนี้นะครับถ้าอยากลดจำนวนแน่นอนผมนึกบอกว่าแต่ละอันแต่ละอันมันมีสาเหตุที่ไม่เหมือนกันนะครับหลังจากเคาน์ดาวน์แล้วอาจจะมีเอ่อแน่นอนครับปริมาณมากขึ้นนะครับปริมาณการจราจรน่าจะมากขึ้นแต่ว่ามัน มันมันมากขนาดนี้เลยเหรอแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตเหรอนะครับเราก็ต้องไปนั่งดูสาเหตุกันนะครับในขณะที่ห้าโมงเย็นก็เป็นแบบหนึ่งนะครับก็หวังว่าคงเห็นภาพเนาะนะครับเห็นภาพว่า เนี่ยนะครับในกระบวนการ Data Science ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ พยายามนะครับไล่ไป get data explore data นะครับมีการสร้าง data model ด้วยนะนะครับผมพาไปดูนะครับผมเนี่ยไปสร้าง data model มานะครับเราอยากรู้มากๆเลยครับว่า เอ่อ การเกิดอุบัติเหตุอ่ะอันนี้อีกภาพหนึ่งนะครับ ผมอยากรู้ว่าอ้าวแล้วอายุของผู้ขับขี่ล่ะ นะครับอายุของผู้ขับขี่เป็นยังไงนะครับก็พบว่าเอ่อสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี้ยนะครับสีน้ำเงินเนี้ยก็คือสีของเอ่อจักรยานยนต์นะครับสีน้ำเงินนะรถจักรยานยนต์นะครับ นะครับผู้ขับขี่นะครับยอดพีคยอดนี้นะครับสิบเจ็ดปีนะครับ นะครับ สิบเจ็ด ปีนะครับ พีคสุด เพราะฉะนั้นนะครับ อันตรายสุดนะ ถ้าอยากจะแยกตามจังหวัดก็ได้ครับ ก็ไปแยกตามจังหวัดว่า เออ จังหวัดไหนเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าจังหวัดมันแบบกระจายไปแล้วมันไม่ได้โดดเด่นขึ้นมา ก็แสดงว่า อ๋อ ก็มัน มันเป็น คอมมอน ของทุกจังหวัด ก็คือเนี่ยไล่มา สิบเจ็ด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ไปขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงปีใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในสภาพที่ เอ่อ ดื่มบ้าง ไม่มีสตินะครับ อันนี้ก็คือเอามาจากการที่ เอ่อ ไม่มีคู่กรณีนะครับ ไม่มีใครมาชนเรา เรานี่แหละทำตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะ ทีนี้ผมก็ไปสร้าง Data Model นะครับ ไปสร้าง Data Model ว่า อ๋อ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า อันนี้ใช้ Machine Learning Model นะครับ ผมอยากรู้ว่าปริมาณการดื่มเนี่ยนะครับ มัน มันอะไรปัจจัยอะไรที่มันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของปริมาณการดื่มนะครับ ก็ปรากฏว่าปัจจัยเรื่องเวลาครับ มีผล พอผมรู้เสร็จนะครับ ผมก็ย้อนกลับไปสร้างกราฟขึ้นมาใหม่นะครับ ไปสร้างกราฟขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งกราฟนะครับ พอรู้ว่าเวลามีผลต่อการดื่มนะนะครับ การดื่มมีผลต่อสติ มีผลต่อการล้มเองนะครับ ผมก็นี่ครับ ตรงนี้คือเริ่มที่ตีหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินหมายถึงปริมาณคนดื่ม สีเหลืองหมายถึงคนที่ไม่ได้ดื่มนะครับ เอ่อ รถจักรยานยนต์นะครับ ปิกอัพ รถเก๋ง รถแท็กซี่ แล้วก็รถจักรยานนะครับ จะเห็นว่านี่คือตีหนึ่งนะครับ อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เริ่มที่หกครับ นะครับ เริ่มที่หกนะครับ ตรงนี้นะ หกโมงนะครับ แล้วก็มาถึงแถวแถวนี้นะครับ ที่ยังเหลืองแถวแถวเนี้ย อ่ะ แถมให้อีกเส้น สองเส้นด้วย อ่ะ นะครับ แถวแถวนี้นะ คือบางอันยัง บางอันยังเหลืองมากกว่านะครับ ก็ประมาณแถวแถวเนี้ยนะครับ ที่เหลืองมากกว่านะครับ นะครับ ก็เป็นช่วงของเหลืองมากกว่า คือไม่ดื่มนะครับ ปริมาณนะ ถ้าเราทำให้เอ่อ ตัวพายชาร์ตอันนี้มันแปรเปลี่ยนไปตามขนาดได้อีก มันก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนว่า เออ อันไหนมาก อันไหนน้อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า อ๋อ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเป็นปริมาณที่คนจะดื่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เมื่อนะครับ เอ่อ ตรงนี้คือตีหนึ่งนะ ตั้งแต่ตีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม เห็นไหมครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นมาที่คนน่ะจะเริ่มดื่มมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้ถนนนะครับ โดยที่ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะทำ visualization แล้วก็สื่อสารออกไปให้คนเห็นภาพได้นะครับ เพื่อให้คนเขาเชื่อในสิ่งที่เรากำลังพยายามนำเสนอนะครับ ก็หวังว่าคงเห็นแล้วนะ นี่คือ process ที่ในท้ายที่สุดเราก็มีสิ่งที่เป็นตัว visualization นะครับ ย้อนกลับไปให้คนนะครับช่วยกันตั้งคำถามใหม่ทำไปเรื่อยๆนะครับนะต่างจากอันนี้คือของ Harvard นะครับ ก็คือได้ตามนี้ละ ถือว่าครบสมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นของ ไอ บี เอ็ม ก็จะต้องมีระบบต่างๆนะครับ มีมีการระบบแจ้งเตือนนะครับทำเป็นระบบแจ้งเตือนออกมาว่าคุณจะต้องเอ่อต้องระวังการขับขี่อย่างไรบ้างนะครับ เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เราจะตัดจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจะไปหาข้อมูลได้จากไหนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ